สวัสดีครับสารคดีท่องเที่ยวเชิงไฉไลพาทุกท่านมากันที่เมืองฮอยอันประเทศเวียดนามครับ
เรา นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ
ครับตอนนี้เดินทางด้วยรถ Sleeping Bus ครับออกจาก เว้ครับไปที่ฮอยอันนะครับ ก็ราคาตั๋วก็ราคา 80,000 ดองครับก็120 บาทนะครับเป็นรถนอนนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 4 ชั่วโมงได้นะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็นอนไปสบายเลยครับ120 บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ก็พี่น้องก็นอนกันไปครับตอนนี้3 ชั่วโมงจาก เว้นะครับก็จะมาถึงเมืองดานัง เมืองริมทะเลริมน้ำนะฮะ ริมทะเล ก็อีกชั่วโมงนึงก็จะไปถึงฮอยอันแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นครับ 5 โมงคงถึงฮอยอันพอดีนะครับ คนก็เริ่มทยอยลงกันเยอะครับลงที่ดานังนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่คนที่ลงที่ฮอยอัน ก็นั่งเย็นสบายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีคนละ ตอนนี้เดินทางลงรถมาแล้วนะครับมาถึงที่เมืองฮอยอันแล้วนะครับ เราถึงฮอยอันเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ลงมาญาติมารอเพียบเลยครับ ก็ไม่สนใจครับ เราต้องเดินลุยครับ แต่ญาติจะปั่นหัวเอา ตอนนี้ก็เดินลุยไปเรื่อยๆครับเข้าไปในเมืองก่อนแล้วกันเพราะว่า รถไม่ได้ไปส่งที่ชินคาเฟ่ครับรถไปส่ง ที่สถานีในเมืองนะครับ ก็ต้องเดินไปก่อน ไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกันนะครับเดินมาถึงย่านที่พักนะครับรู้สึกที่พักจะไม่ค่อย ถูกเท่าไหร่ คือแล้วเหมือนจะแพงๆนะแถวนี้คงต้องเดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับ ดูร้านมากเลยตอนนี้ จะอยู่ได้ไหมเนาะ เกินงบ ตอนนี้อยู่ที่เมืองฮอยอันนะครับ อันนี้มานั่งตรงนั่งกินที่ร้านอาหาร ริมถนนนะครับ เมนูที่สั่งมาก็คือ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสั่งอะไรแต่ชี้ๆเอา พร้อมน้ำจิ้มครับพร้อมน้ำจิ้ม เราต้องลองชิมดูครับรสชาติเป็นยังไงนะครับ แล้วเราลองใช้ตะเกียบครับตะเกียบลองดู ลองชิมดูนะครับ หอมเยอะๆมากครับหอมเจียว ดม กลิ่นหอมเจียวเยอะมากครับมีน้ำจิ้มให้จิ้ม เราลองชิมดูนะว่ารสชาติเป็นไง พี่น้องกินพร้อมพี่น้องชาวเวียดนามครับเยอะแยะเลย แป้งเหนียวนุ่มครับพร้อมด้วยกลิ่น ของ หอมกระเทียมเจียวเนี่ยคลุกเคล้าเป็นเครื่องเทศ กับน้ำจิ้มรสเด็ด ใช้ได้ครับแป้งนุ่มดีอร่อย เมนูที่สองมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับคล้ายๆกับยำแหนม แถมมีอันนี้ให้หนึ่งแผ่นนะครับ คล้ายๆยำแหนมครับข้างในก็จะเป็น ผัก แล้วก็เส้นๆนะครับ คล้ายๆเส้นหอมลอย เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับเมนูนี้คืออะไรนะครับโรยมาด้วยถั่วแล้วก็ ปลาแห้งมั้งเนี่ยนิดหน่อย แล้วราดด้วยน้ำซอสครับเราลองกินดูนะครับ เมนูนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ คล้ายๆเส้นมะละกอครับ พูดง่ายๆคือส้มตำนี่แหละครับ ส้มตำเวียดนาม รสชาติจะไม่เปรี้ยวๆเค็มๆนิดหน่อยครับเหมือนมันไม่มีรสชาติอะไรเลย แต่เครื่องเทศนี่กลิ่นพวกผักพวกอะไรนี่เยอะมากกินด้วยผักเยอะตามมาก มีปลาแห้งนิดหน่อยครับตามได้ หวานเจ๋ง น่าสนใจครับ ยามค่ำคืนในเมืองฮอยอันนะครับตอนนี้ เราก็จะตระเวนราตรีกัน ตอนนี้เราจะเดินไปที่ริมแม่น้ำ ชูโบนนะครับเป็นแม่น้ำของ เมืองฮอยอันแห่งนี้นะครับเราจะลองเดินไปที่ริมแม่น้ำว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนก็เยอะแยะครับ จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโคมไฟครับที่ขึ้นชื่อที่นี่ มาถึงแล้วครับ แม่น้ำถูโบนของฮอยอัน ตอนนี้ก็ประดับประดาด้วยโคมไฟเยอะแยะไปหมดเลยครับ ทั้งสองฝั่งครับ สองฝั่งแม่น้ำประดับประดาด้วย โคมไฟ สีสันต่างๆครับสวยงามมากเลย ตอนนี้ผู้คนก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันเพียบเลยครับ แล้วคงเดินเล่นแถวๆนี้สักพักนะครับ ถ้ามันจะมืดมากกว่านี้ก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มืดแล้ว สวยสวยครับ งามงาม
นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ ฉัน เป็นเพียง ส่วนหนึ่งที่เป็น เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจง
Còn con thiết giặc bao năm thiết chờ thiết đợi lẽ giang
รู้สึกเป็นเหมือนการแสดงอย่างหนึ่งนะครับ
Lẽ đâu ta lại phủ phàng, chứ lẽ đâu ta lại phủ phàng, con thơ say giấc ngủ mơ
อยู่ริมแม่น้ำครับมี การแสดง โชว์ให้ดูด้วย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันครับ
màng gọi cha.
bạn
Mình ơi, bạn mình ơi là cái con ngủ
ไม่รู้ว่าแสดงหรือว่าขายของ
ra rồi.
อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้
Ngủ là tên của bài thứ hai của cô. Ngủ. Có ngủ ra rồi tôi đây khó thích là khó thích con bài con gì nó
จะมีคนถือป้ายให้ดูแล้วมาแขวนนะ
đây còn nước còn non chứ con thời còn nước còn non
Còn nước còn non còn còn bán lửa anh còn
anh còn
hay xưa
นี่ครับ
bạn mình ơi,
ถือป้ายมาโชว์ครับ
bạn mình ơi là thì bắt cầu kiều cho muốn sang, thì bắt cầu kiều muốn con hay chữ phải yêu lấy thầy.
Bạn mình nói là cái thân ông thầy, là cái thân ông thầy.
Trời mưa cục đất lăn cù, cái trời mưa cục đất lăn cù, con chị có chết thì bù con em bạn mình.
เล่นอะไรก็ไม่รู้ ครับฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นการแสดงอย่างหนึ่งนะครับคล้ายๆปิดตาตีหม้อที่ไทยนะครับ มีการละเล่นนะครับ พลาดเป้าไปแล้วครับ
Lần thứ ba rồi mà chưa trúng.
รู้สึกจะตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับพลาดแล้วพลาดเลยครับ
Cố gắng lấy cái
Đi chặt tao à?
Phải
Qua bên kia ai đâu biết được.
đầu
Bên phải. Nữa chưa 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 chưa. Còn một bước nữa. Kia tí nữa. Còn một bước nữa. Rồi.
Mình thở trước, mình có thể thở trước. Mình mở cái mặt nạ ra mình thở. Đừng căng thẳng quá.
เดินทางมาถึงซอยนี้แล้วครับรู้สึกว่าโคมไฟเยอะมากเลยครับเจอแล้วครับร้านโคมไฟเพียบเลย ซอยนี้นี่เองอยู่แถวๆแม่น้ำ ยามค่ำคืนแบบนี้ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วครับ ยังขายของอยู่เลยโคมไฟเพียบเลยครับละลานตาไปหมด ชมโคมไฟกันไปครับตอนนี้เยอะแยะหมดเลย สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับ
ทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ
เป็นงานฝีมือนะครับ ใช้สีขีดเขียนลงไปในผ้าใบ สวยงามครับสวยงาม เหมือนลายเส้นของจีนนะครับ คนสนใจเยอะแยะเลย นี่คือหน้าตาอาหารมื้อค่ำของวันนี้ครับ เป็นเกาเหลา นะครับ หน้าตาก็เหมือนมีเส้นๆ แล้วก็มีเนื้ออยู่นะครับ แล้วก็มีอะไรกรุบกรอบนิดหน่อย คล้ายๆแคบหมู มีผักเยอะแยะเลยนะครับ น้ำแห้งครับขลุกขลิกนะครับ รสชาติดีครับ ลองชิมไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ ร้านอาหารริมแม่น้ำถูโบนนะครับสะพานอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นสะพานอยู่ด้านหลัง มีโคมไฟประดับประดาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพียบไปหมด ตอนนี้คนเริ่มน้อยลงแล้วครับ ก็เลยลองมาชิมดู เราลองชิมมื้อดึกกันดีกว่าครับ ที่จริงความอร่อยจะอยู่ตรงเนื้อหมูนะครับ ตรงนี้เนื้อหมูจะอร่อยมากครับ แล้วก็ความกรุบกรอบของ แคบหมู คล้ายๆแคบหมูนะไม่รู้เป็นแคบหมูหรือเปล่าแต่กรุบกรอบอร่อยมาก นะชิ้นเล็กๆเนี่ยครับ แต่โดยรวมอร่อยจริงครับ อันนี้เป็นชามที่2แล้วครับเบิ้ล รู้สึกคุ้มค่าครับราคา 20,000 ดองครับ เหลือ35 บาท อร่อยจริงๆ ต้องมาลองนะครับริมแม่น้ำ เกาเหลา
โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิด
ถึงที่สะพานญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ
เรื่องราวที่เกิด
เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของฮอยอันเลยตรงไปดีกว่า
ข้างใน หัวใจ ของเธอ
อันนี้ก็อร่อยละ
โปรดจงบอกฉันมาเสียที
แก้วละ9 บาท
ถ้อยความที่ดี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มี ฉันอีก